เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอากล้องมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ทรายค่ะ
พี่บุ๊กพันธ์ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่บุ๊ก
วันนี้นะครับ พี่ทั้งสองคนนะครับ จะพาน้องๆนะครับ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการบริหารสมองนะครับ
ใช่ค่ะ หรือที่เราเรียกว่า BBL นะคะ
อ่าน้องๆอยากรู้ไหมครับว่า BBL คืออะไร พี่จะยังไม่บอกนะครับ แต่พี่จะพาน้องๆนะครับ ไปได้รู้จักเกี่ยวกับว่า BBL นั่นคืออะไร และไปดูวิธีการบริหารสมองนะครับ แล้วเราก็จะมาบอกตอนสุดท้ายนะครับว่า BBL คืออะไร
ถ้าอยากรู้ก็ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เทียนค่ะ
พี่แพรวค่ะ ค่ะพวกพี่สองคนนะคะ ก็จะมาสอนน้องๆร้องเพลงไข่พะโล้ค่ะ ค่ะ มาเริ่มการร้องเพลงกันเลยนะคะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปี
กล้วย
บวชชีข้าวตังข้าวตู โป๊ะโป๊ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าประกอบนะคะ ให้น้องๆกำมือข้างขวาค่ะ แล้วก็แบข้างซ้ายนะคะ นับตามจังหวะค่ะ หนึ่ง สอง สาม โป๊ะ หนึ่ง สอง สาม โป๊ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะจะนำเพลงมาประกอบกับท่าทางนะคะ โดยการกำขวาแบซ้ายค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สี่ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเล่นเป็นคู่ค่ะ โดยการหันหน้าเข้าหาเพื่อนค่ะ แล้วกำขวาแบซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มค่ะ สาม สี่ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเร่งจังหวะขึ้นค่ะ โดยการเหมือนเดิมนะคะกำขวาแบซ้ายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ สาม สี่ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงอยากกินไข่พะโล้น้องๆอย่าลืมนำไปฝึกเล่นกับเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่กุ๊กกิ๊กค่ะ
สวัสดีครับพี่วีครับ พี่จะมาสอนเพลง ยี่สิบ ม้วนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเนื้อเพลงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะให้ลงเรือใบและน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว
หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบ ม้วนจำจงดี ต่อไปเราจะมาสอนท่าประกอบเพลงกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปจะเป็นการนำบทเพลงมาประกอบกับท่าทางนะคะ
เริ่มกันเลยนะครับ
สาม สี่
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะให้ลงเรือใบและน้ำใสและปลาปู
สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบ ม้วนจำจงดี
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เพลง ยี่สิบ ม้วนสนุกกันไหมคะ
อย่าลืมไปฝึกเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ทรายค่ะ
พี่เนทค่ะ
พี่ยิมค่ะ
ค่ะ พวกพี่ทั้งสามคนนะคะ ก็จะมาสอนเพลง ศูนย์ สอง ห้า สิบ ค่ะ
ต่อไปเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ สาม สี่ ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ สอง ห้า สิบ หยิกแก้มซ้าย หยิกแก้มขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ สอง ห้า สิบ กระโดดสูง กระโดดสูง แล้วหันมาหัวเราะพัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
มาดูท่าประกอบกันนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ สอง ห้า สิบ อีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ สอง ห้า สิบ
ค่ะ แล้วเราก็จะนำท่ามาประกอบกับเพลงนะคะ สาม สี่
ศูนย์ สอง ห้า สิบ ศูนย์ สอง ห้า สิบ หยิกแก้มซ้าย หยิกแก้มขวา แล้วหันมาหัวเราะพัน แล้ว
มาหัวเราะกันฮ่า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 ศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบกระโดดสูงกระโดดสูงแล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกันฮ่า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 
ค่ะ สนุกกันไหมคะ เพลง ศูนย์สองห้าสิบ อย่าลืมไปฝึกเล่นกับเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อค่ะ
พี่กันค่ะ
พี่เนนค่ะ
ค่ะ พวกพี่นะคะจะมาสอนร้องเพลงยิ้มนะคะ ได้แก่บทเพลงอึ่งอ่างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มร้องเพลงกันก่อนค่ะ
สามสี่
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะเหมือนดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
ต่อไปนะคะ เราจะมาทำท่าประกอบจังหวะค่ะ เราจะเริ่มจากการกำมือขวา แบมือซ้ายค่ะ แล้วเราก็เริ่มนับจังหวะกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะคะเราจะมาทำท่าประกอบบทเพลงกันค่ะ
สาม สี่
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะเหมือนดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
เป็นไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงอึ่งอ่างค่ะ น้องๆอย่าลืมไปฝึกเล่นกันนะคะ
สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับพี่บุ๊กพันธ์ครับ
เดี๋ยวพี่สองคนนะครับจะมาสอนร้องเพลงดอนเจดีนะครับ
ครับ มีภาพประกอบเพลงด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนทีละขั้นตอนกันนะครับ
ท่าของเพลงดอนเจดีนะครับ จะมีอยู่สามจังหวะนะครับ จังหวะที่หนึ่ง หนึ่ง จังหวะที่สอง สอง จังหวะที่สามครับ
มือซ้ายต้องแบมือขึ้นนะครับ ครับ ต่อไปนะครับพี่จะมาสอนร้องเพลงนะครับ ชื่อเพลงว่าเพลงดอนเจดีนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ท่อนแรกเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ดอนเจดีนั้นมีประวัติมานาน องค์นเรศวรนั้นรุกไล่ฝ่าฟันหำหันปัจจา ที่ดอนเจดียุทธหัตถีอุปราชา สิ้นชีวาขาดคอช้างตรงองค์เจดี เป็นยังไงบ้างครับ ร้องกันได้ไหมครับ ครับ ต่อไปนะครับ พี่จะนำท่ามาประกอบเพลงนะครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับ สาม สี่ ดอนเจดีนั้นมีประวัติมานาน องค์นเรศวรนั้นรุกไล่ฝ่าฟันหำหันปัจจาที่ดอนเจดียุทธ
หัตถีอุปราชา สิ้นชีวาขาดคอช้างตรงองค์เจดีย์ น้องๆอย่าลืมไปฝึกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเพลง ดื่มนมกันเถอะนะครับ เป็นท่าประกอบคับซองนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์คือแก้วน้ำครับ ถือกับเพื่อนคนละใบครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่ จังหวะการเคาะก่อนนะครับ
เพลงดื่มนมกันเถอะนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าจังหวะดังนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม
ต่อไปนะครับพี่จะมาสอนน้องๆร้องเพลงนะครับ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
อีกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
ครับ ต่อไปเป็นท่าประกอบเพลงนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ
สาม สี่
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ยังไงนะครับ น้องๆก็อย่าลืมไปฝึกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนกันนะครับ พี่ทั้งสองคนต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ค่ะ ต่อไปค่ะ พวกพี่จะมาสอนน้องร้องเพลงผีตัวดำค่ะ เริ่มจากการร้องเพลงกันเลยนะคะ มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูหน้าขำ ผีตัวดำจำให้ดี
อีกรอบหนึ่งนะคะ มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูหน้าขำ ผีตัวดำจำให้ดี ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าประกอบนะคะ จับแก้วค่ะ นับ หนึ่ง สอง อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนำท่าทางมาประกอบกับเพลงค่ะ สาม สี่ มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูหน้าขำ ผีตัวดำจำให้ดี ค่ะ จะเป็นการเร่งจังหวะขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สาม สี่ มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดู
หน้าขำผีตัวดำจำให้ดี ค่ะสำหรับ เพลงนี้นะคะน้องๆอย่าลืมนำไปฝึกกันนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงผีตัวดำพี่ทั้งสองคนก็ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะพวกพี่ก็จะมาสอนการร้องเพลงกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ
สามสี่
กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุ้ยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย
ต่อไปนะคะ เราจะ เป็นท่าประกอบบทเพลงกันค่ะ โดยการเริ่มนับจังหวะนะคะ สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
อีกรอบนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ต่อไปเราจะนำท่ามาประกอบบทเพลงกันค่ะ สาม สี่
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุ้ยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ต่อไปนะคะเราจะเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นนะคะ สาม สี่ ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุ้ยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงกุ๊กกุ๊กไก่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสนุกไหมเอ่ย แล้วน้องๆอย่าลืมไปฝึกฝนกันด้วยนะคะ พวกพี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ แล้วเราก็จะมาร้องเพลงประโยคสามส่วนนะคะ
ลองมาร้องพร้อมกันนะคะ
สาม สี่
ประโยคสามส่วนคือประธานกิริยากรรม จำฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน
ค่ะ แล้วก็มาทำท่าประกอบกันนะคะ จังหวะแรกค่ะ
หนึ่ง สอง อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง ต่อไปจังหวะที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม
อีกครั้งนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ ต่อไปก็เป็นจังหวะที่สามนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
เราก็นำท่ามาประกอบกับบทเพลงนะคะ สาม สี่
ประโยคสามส่วนคือประธานกิริยากรรม จำฟังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม จำฟังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม จำฟังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน
จบกันไปแล้วนะคะกับบทเพลงประโยคสามส่วนนะคะ อย่าลืมนำไปฝึกหรือนำไปเล่นกับเพื่อนๆกันได้นะคะ พวกเราก็ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกพี่จะมาสอนร้องเพลงฝนตกนะคะ
เรามาร้องเพลงกันเลยนะครับ
หนึ่งสองสามฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงนะเอ๊ะ น้ำมาจากไหน มองซ้าย มองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะนี่มันน้ำอะไรตกลงมาเปาะแปะ ต่อไปจะเป็นท่าทางประกอบเพลงนะคะ โอเคค่ะแบมือซ้าย มือขวาจับแก้ว ช้าๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ต่อไปนะครับ เราจะมาทำท่าประกอบกับเพลงกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
สาม สี่
ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงนะเอ๊ะ น้ำมาจากไหน มองซ้าย มองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เนี่น้ำอะไรตกลงมาเปาะแปะ ส่วนต่อไปเราจะมาเร่งจังหวะกันนะคะ
เริ่มกันเลยนะครับ
สามสี่ ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมาแต่ใจจริงนะเอ๊ะน้ำมาจากไหนมองซ้ายมองขวาไม่เห็นจะมีอะไรเอ๊ะนี่น้ำอะไรตกลงมาเปาะแปะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเพลงฝนตกนะครับ
สนุกกันไหมคะ
น้องๆอย่าลืมไปฝึกกับเพื่อนที่โรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นไงล่ะคะ สนุกใช่ไหมล่ะ
สนุกไหมล่ะครับ
ค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยถึง BBL นะคะ BBL ก็เป็นการฝึกบริหารสมองประสาทสัมผัสของเรา โดยใช้
ร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขน
มือ
นิ้ว
หรือขา
อ่าหัวใจด้วยนะครับ
ค่ะ เพื่อเป็นการฝึกร่างกายของเรานะคะ ให้มีประสาทสัมผัสที่ดี โดยมีบทเพลงที่พวกพี่นะคะ ได้ร้อง เรามีท่าประกอบหรืออาจจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นแก้ว หรืออุปกรณ์อื่นๆ มาใช้ประกอบในบทเพลงก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับพี่ทราย ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ถ้าน้องๆอยากลองทำนะครับ สามารถชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับ หรือชวนพ่อแม่คุณครูนะครับ มาร่วมกันทำกิจกรรมบริหารสมองกันได้นะครับ เพราะการบริหารสมองนะครับ ก็ทำให้สมองของเรานั้นแข็งแรง อีกทั้งยังทำให้ร่างกายเราได้ออกกำลังด้วยครับ ถือว่าได้ประโยชน์สองต่อเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกพี่ทั้งสองคนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 banana ba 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 banana ba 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 banana tokari no potato li kani malo manika no tika ba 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 banana yo plano pu la pano no tu.
Eh, uh-uh. Oh,